ค่ะโรงเรียนสอนสักคิ้ว อาจารย์นกแก้วเป็นแปดนะคะ สาขาอุดรธานีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง
เครื่องสักคิ้ว
เครื่องสักคิ้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ มีคนถามมาเยอะเนาะคุณหนันเนาะเครื่องสักคิ้วเราตอนนี้มีกี่มีกี่รุ่นคะ
ใช่ มีสองรุ่นค่ะ
อืมอ่ะ
มี
ที่เป็นของอาจารย์ผลิตเองเลยแบบดีมากๆ
ใช่
คือมีสองรุ่นอ่ะเป็นรุ่นไหนคะ
มีซุปเปอร์พัฟนะคะมีสีขาวกับสีทอง
แปดแปดแปด ค่ะ ตัวนี้มีเป็นกี่ระบบคะ สองระบบ
สองระบบค่ะ
ตัวนี้เป็นสองระบบนะคะเอ่อไม่ไม่ไม่ต้องชาร์จไฟนะคะ ยกยก body ขึ้นให้ดูหน่อยค่ะ มีสีทองกับสีขาวเห็นไหมคะ อันนี้คือไม่ต้องชาร์จไฟนะคะ หรือว่าจะไม่ใช่ไม่ใช้ไฟไฟดับพูดผิดโทษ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 ทีค่ะ
ไฟดับก็ใช้ได้
ไฟดับก็ใช้ได้ แต่ต้องใช้แบตเตอรี่ไว้นะคะ
ใช่
ตัวนี้แปดพันห้าร้อยบาทสองระบบ เข็มราคาเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาทค่ะ
อ่ะดูหยิบเข็มให้อาจารย์ดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
เข็มสามสิบห้าบาทนะคะ ถ้าเป็นเข็มเมโสล่ะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท ตัวนี้เอ่อความพิเศษของมันคือไฮไลท์ของมันคือสองระบบไม่พอแถมยังมีตัวเหยียบเท้าอีกนะคะ ใช้เท้าเหยียบก็ได้ใช้มือปิดก็ได้นะคะ เป็นสองระบบที่แบบไฮโซมาก อาจารย์เคยลองใช้งานดูนะคะ ประมาณอยู่ได้ประมาณห้าชั่วโมงใช่ไหมคะใช้ประมาณห้าชั่วโมงเนาะ
ไฟดับก็ใช้ได้
อ่าใช่ไหมก็จะใช้ได้ใช่ชาร์จแบบไปเรื่อยๆอ่ะแล้วทีนี้มีตัวเตเป็นตัวไหนตัวรองคะ
นี่ตัวนี้มีสีขาวกับสีทองเหมือนกันใช่
ตัวนี้เป็น Hydrogenic เป็น Hydrogenic เท่าไหร่คะราคาเท่าไหร่
ห้าพันห้าค่ะ
ห้าพันห้าร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ทำเมโสก็ได้ด้วย
ใช่
นะคะทำเมโสก็ได้ด้วยนะคะ
แตกต่างกันคือไม่มีแป้นเฉยๆ
อ่าไม่มีแป้นเฉยๆนะคะ
ค่ะ
โอเค ต่อไปเป็นเครื่อง Liberty
เป็น Liberty
อ่าเครื่อง Liberty ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันค่ะ
ค่ะ เป็นของแท้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เข็มเท่าไหร่คะ
เข็มสี่สิบห้าบาทค่ะ
ค่ะสิบห้าบาท ถ้าซื้อครบร้อยนะคะ ขายสี่สิบค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเครื่องรองของของ Liberty คือ
อ่าไฮโดรเจนิกเหมือนกัน
Hydrogenic ค่ะ แต่ Hydrogenic ตัวนี้ทำงานโดยทำหน้าเมโสไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นตัวซุปเปอร์พัทของอาจารย์นี่นะคะทำหน้าเมโสได้ไม่ทั้งตัวห้าพันห้าตัวนี้นะคะทำหน้าเมโสได้เลยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แต่ตัวนี้ถ้าเป็น Liberty ตัวนี้ ถ้าเป็นเครื่องนี้นะคะทำหน้าเมโสไม่ได้ แต่เครื่องนี้ทำได้นะคะมีสองเข็มด้วยนะคะ
มีสองเข็มเลย
ต่อไปเป็น เป็นเครื่องธรรมดา
เครื่องธรรมดา
อ่ะเป็นเครื่องธรรมดาเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจเป็นยังไงคะ หยิบขึ้นมาให้ดูซิเข็มเป็นยังไง
อืมเข็มเป็นอย่างนี้
ค่ะ แล้วมีปอกเห็นไหมเนี่ย
มีปอกด้วย
มีเข็มมีปอก ถ้าใครใช้เครื่องนี้อยู่อาจารย์แนะนำให้คุณมีตู้ฆ่าเชื้อนะคะ ไม่มีไม่ได้เลยนะคะอ่าเข็มกี่บาทคะ
เข็มสามบาทค่ะ
ปอกสามบาท
ปอกสามบาท
ถ้าเป็นแบนๆเข็มห้าบาทนะคะ เข็มกระปอก ปอกสามบาท เข็มห้าบาท ถ้าเป็นแบนจะแพงกว่า ต่อไปเป็นอะไรคะ
เป็นเครื่องจี้ไฝค่ะ
เครื่องจี้ไฟ ตัวนี้ของเกาหลีเลยนะ
ใช่ค่ะ
ของเกาหลีตัวนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
ค่ะ อ๋อ ตัวนี้หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะคะ
จะมีสองหัวอย่างนี้หัวทองเหลือง
เป็นหัวทองเหลืองแท้นะคะ มีหัวใหญ่กว่าหัวเล็กนะคะ ตัวนี้ใช้ทนมากๆเลยนะคะ แล้วด้านในล่ะคะ ตัวข้างในเป็นตัวประคบตัวเย็นนะคะไม่ไม่ตัวข้างในนะคะ เครื่องจี้ไฝตัวนี้ทำราคา คือทำกำไรได้ดีมากบางคนซื้อไปไม่ถึงอาทิตย์เลย ไม่ถึงอาทิตย์เลยก็ได้ทุนคืนแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวประคบหน้านะคะทำความเย็นหน้าอาดูดูรูปข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไรนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เนี่ย คือเวลาเราแว็กซ์หน้าหรือขัดหน้านวดหน้าแล้วนะคะ ยกกระชับหน้าได้เลยหรือว่าสักปากก็ได้ค่ะสักปากแล้วแบบเราอยากให้รู้สึกว่าคิ้วกับปากก็ได้นะ อยากให้รู้สึกว่าเอาความเย็นไปประคบเพื่อให้ลดรอยบวม ความบวมความช้ำนะคะ ดีมากๆตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ อันนี้คือราคาสินค้านะคะ ตัวนี้คืออยากแนะนำตัวนี้นะคะ ใช้ดีมากๆ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ เข็มก็ไม่แพง แล้วก็มีตัวนี้ด้วยค่ะ เนี่ยตัวเนี้ยที่อาจารย์ทำมันเป็นแบรนด์ของอาจารย์เลยนะคะ นี่อย่างดีเลย เพราะว่าปัญหาที่มันผ่านมาของลูกค้าคืออะไรคะ ต้องการเครื่องที่ดี เครื่องที่ดีแล้วก็เข็มที่ดี
ใช่
ถ้าจะจะซื้อเครื่องติดต่อกับคุณอันเบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าสี่สามหกเก้าหนึ่งสี่สี่สี่ค่ะ
เบอร์อีกทีนึงค่ะ
ศูนย์เก้าสี่สามหกเก้าหนึ่งสี่สี่สี่
แล้วเบอร์สถาบันล่ะคะ
เบอร์สถาบันนะคะศูนย์สี่สองเก้าสามสองเก้าสามสองค่ะ
ค่ะ เบอร์สถาบันมีสองเบอร์นะคะ
ค่ะ
ศูนย์สี่สอง เก้าสามสอง เก้าสามสอง ศูนย์สี่สอง หนึ่งแปดสาม สองสองหนึ่ง นะคะ ถ้าเป็นเบอร์ครูหนันเลยนะคะ ศูนย์เก้าสี่ สามหกเก้า หนึ่งสี่สี่สี่ นะคะ ครูหนันกับครูเอนะคะ ติดต่อเรื่องอุปกรณ์ทำคิ้วหรือเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ติดต่อได้เลยนะคะ ตามเบอร์นี้เลยนะคะ อันนี้เราคุยกันเรื่องเครื่องเนาะ ให้คุยกันเรื่องสีเดี๋ยวจะอัดอีก part หนึ่งจะได้ไม่ยาวหรือจะอัดต่อกันเลย มันจะยาวไปเนาะเป็นเรื่องเครื่องตรงนี้แล้วกันเนาะ เรื่องเครื่องตามนี้เลยค่ะ ราคาตามที่บอกเลย อันนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ Hydrogenic ห้าพันห้าร้อย นะคะ Hydrogenic ของ Liberty ก็ ห้าพันห้าร้อย เหมือนกัน ตัวนี้ หมื่นห้าพัน เดือนหมื่นอ่าห้าพันบาทนะคะ ตัวนี้ สามพันเก้าร้อย นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องสองระบบ อันนี้เครื่องจี้ไฝ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็นตัวทำความเย็นทั้งประคบนะคะ สองพันห้าร้อย นะคะ ส่งทั่วประเทศไทย หนึ่งร้อย บาทนะคะกินการเข้ามาคุยได้ตามเบอร์ที่บอกไปนะคะ วันนี้อาจารย์นกแก้วกับคุณอนุหมดเวลาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ